ปัจจุบันเวลาเราถวายสังฆทานกันน่ะเราอาจจะไม่ได้สังเกตว่าได้มีการประหนึ่งว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานสงฆ์นะคะในการทำบุญทุกครั้งจะต้องมีพระประธานจะเห็นว่าจะมีพระประธานอยู่มีโต๊ะหมู่มีพระประธานแล้วก็มีคณะสงฆ์นั่งอันนี้เป็นนัยยะที่ต้องการจะบอกว่าการทำบุญของทุกท่านประหนึ่งว่ามีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ด้วยแล้วก็พระสงฆ์ก็อยู่ด้วยนะคะก็เป็นสังฆทานที่น้อมระลึกถึงว่าพระพุทธเจ้าอยู่ด้วยเราจะได้สังเกตค่ะว่าอ๋อทำไมต้องมีพระประธานนะคะเพื่อให้บุญเกิดเต็มเปี่ยมมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุขช่วงพรรษาห้าพระเจ้าสุโธทนะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก่อนที่จะ ละจากสังขารก็คือแสดงว่าได้เข้าสู่พระนิพพานก็ได้ปรินิพพานกษัตริย์พระองค์ใหม่ก็คือเจ้าชายมหานามะนะคะผู้เป็นลูกของน้องชายพระเจ้าสุโธทนะพระเจ้าสุโธทนะมีน้องชายหลายพระองค์เหมือนกันค่ะอันนี้ก็เป็นลูกของน้องชายคนที่สามของพระเจ้าอมิโตทนะเป็นน้องชายคนที่สามนะคะพระมหานามะเป็นลูกชายคนที่หนึ่งลูกชายคนที่สองก็คือพระอนุรุทธะผู้ซึ่งบวชไปแล้วลูกคนที่สามเป็นผู้หญิงคือพระนางโรหินีพระนางโรหินีเป็นโรคผิวหนังแล้วก็หายได้ด้วยการไปทำความสะอาดเสนาสนะเกร็ดนิดนึงแล้วกันก็เป็นความรู้เพิ่มเติมถ้าใครเป็นโรคเกี่ยวกับผิวหนังอานิสงส์ที่จะทำให้ผิวพรรณกลับมาผุดผ่องได้ก็คือไปทำความสะอาดเสนาสนะทำความสะอาดวัดวาอารามไปล้างห้องน้ำไปปัดกวาดเช็ดถูหรือจะง่ายๆก็ไปหิ้งพระตัวเองก็ได้ไปเช็ดหิ้งพระไปเช็ดองค์พระเนี่ยนะคะหรือว่าซื้อพวกน้ำยาทำความสะอาดอะไรที่เกี่ยวกับความสะอาดถวายวัดอันนี้ก็เป็นอานิสงส์หนึ่งในการแก้ไขวิบากกรรมเกี่ยวกับผิวพรรณที่มีปัญหาและมันถวายผ้าไตรจีวรเพื่ออนาคตในการมีผิวพรรณภพชาติหน้าค่ะกลับมาสู่เรื่องเดิมค่ะหลังจากพระเจ้ามหานามาขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วค่ะเริ่มตั้งแต่พระนางประชาบดีโคตมีเลยผู้ซึ่งเป็นอัครมเหสีของพระเจ้าสุโธทนะแทนพระนางสิริมหามายาพระนางโคตมีรู้สึกว่าตอนนี้พระสวามีก็ได้สิ้นพระชนม์แล้วเข้าพระนิพพานแล้วเราจะอยู่ไปทำไมตอนนี้เหมือนกับกษัตริย์พระองค์ใหม่ก็ขึ้นแล้วด้วยเริ่มต้นจากพระนางไปขอบวชก่อน พระนางประชาบดีไปขอบวชจนกระทั่งได้บวชสำเร็จแล้วก็ตั้งสำนักภิกษุณีขึ้นมาแล้วเมื่อตั้งสำนักภิกษุณีขึ้นมาแล้ว พระนางพิมพาถึงได้ไปบวชค่ะบางตำราบอกว่าพระนางพิมพาออกบวชมีผู้หญิงตามบวชด้วยห้าร้อยบางตำราก็บอกว่ามีผู้หญิงตามด้วย หนึ่งพัน เอาเป็นว่า จะห้าร้อยหรือ หนึ่งพัน ก็คือมีผู้หญิงทั้งหลายได้ตามไปเพื่อที่จะบวชกับพระนางค่ะ หลังจากบวชแล้วพระนางพิมพาได้ชื่อว่าพระนางภัททากัจจนาเถรี จริงๆแล้วได้ชื่อนี้มาตั้งแต่ตอนที่เกิดนะคะ เพราะว่าตอนเกิดมาพระนางพิมพามีผิวพรรณผ่องใสดุจทองคำ พระญาติตั้งชื่อนี้ให้เหมือนกันว่าชื่อภัททากัจจนา แต่ว่าด้วยความที่มีหลายชื่อค่ะ บางทีก็เรียกยโสธรา บางทีก็เรียกพิมพา สุดท้ายภัททากัจจนาก็เลยไม่ได้ถูกเรียกเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพอมาบวชแล้วชื่อนี้ก็ได้กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งค่ะ บวชแล้วบำเพ็ญเพียรไม่ถึง สิบห้า วัน ก็สามารถบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้นะคะ พระนางใช้ชีวิตด้วยการเป็นภิกษุณีไปเรื่อยๆค่ะ มีอยู่วันหนึ่งได้มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะคะ พระนางได้มีอาการโรคลมกำเริบค่ะ ก็มีอาการโรคลมนะคะ วิธีจะหายจากโรคนี้ แต่ละคนก็จะมีสุขภาพไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับพระนางจะหายจากโรคลมได้ก็คือจะต้องฉันเป็นน้ำมะม่วงคั้นผสมน้ำตาลกรวด แต่ด้วยความที่บวชแล้วอยู่ๆจะไปขอญาติโยม จะไปเอ่ยปากอย่างเงี้ยก็ไม่สมควรค่ะ พระนางก็ได้แต่อดทนนะคะ พอดีวันนั้นพระราหุล ตอนนั้นยังเป็นสามเณรอยู่ สามเณรมาเยี่ยมพระมารดา ก็เห็นว่าเอ๊ะแม่เป็นอะไรอ่ะพอแม่บอกว่ามีอาการแบบนี้ สามเณรด้วยความเป็นห่วงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยนะ แต่ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะช่วยยังไงดีนะคะ ก็เลยไปยืนทำหน้าเศร้าอยู่ พระสารีบุตรผู้เป็นอุปัชฌาย์เป็นครูบาอาจารย์เห็นค่ะ ก็ถามว่าสามเณรเป็นอะไร พอสามเณรบอกว่าเป็นห่วงโยมแม่ครับพระอาจารย์ โยมแม่ตอนนี้มีอาการลมขึ้นเป็นโรคลม โยมแม่ต้องฉันมะม่วงผสมน้ำตาลกรวดทำยังไงดี พระสารีบุตรก็เลยบอกไม่เป็นไรสามเณรมากับพระอาจารย์แล้วกัน พระสารีบุตรก็พาสามเณรเข้าวังไปค่ะ เข้าวังไปหาพระเจ้าประเสนทิโกศลนะคะ แสดงว่าเหตุการณ์ที่ภิกษุณีภัททากัจจานาที่ได้เป็นโรคลมเนี่ยเกิดขึ้นที่เมืองสาวัตถีนะคะ ได้เข้าไปหาพระเจ้าประเสนทิโกศล พระเจ้าประเสนทิโกศลเห็นก็ดีพระทัยว่าโอพระเถระมาโปรดและมาช่วงบ่าย พอดีมีผลมะม่วงพอดี ก็เลยให้ข้าราชบริพารนำมาทำเป็นน้ำมะม่วงผสมน้ำตาลกรวดพอดีอีก ก็ถวายไปค่ะ พระสารีบุตรรับมาโดยปกติเวลาพระภิกษุในยุคนั้นเวลารับทานจากทานบดี อย่างเวลาไปรับทานที่บ้านทานบดีทั้งหลายก็จะต้องทำภัตกิจก็คือการฉันภัตตาหารให้เสร็จเลย แล้วก็สัมโม แล้วก็ค่อยกลับ หรือแม้กระทั่งการฉันปานะ ถ้าเกิดได้รับถวายแล้วก็ต้องฉันเลยอ่ะฉันเสร็จก็สัมโมนะคะ แต่ทีนี้วันนั้นพระสารีบุตรรับน้ำมะม่วงมาแล้วยังไม่ฉัน แต่ว่าก็สัมโมพระราชาเรียบร้อยแล้วค่ะ สัมโมเสร็จกับพระราชาก็สงสัยนะคะ พระเจ้าประเสนทิโกศลก็ขี้สงสัยอยู่เหมือนกัน ก็ทำไมไม่ฉันล่ะ ก็เลยให้ทหารแอบไปดู แอบไปดูก็เลยเห็นว่าอ๋อพระสารีบุตรมอบให้กับสามเณรราหุลเพื่อนำไปถวายแด่ภิกษุณีมารดาต่อ ก็เลยเกิดจิตเป็นกุศลค่ะว่าแสดงว่า พระนางภัททากัจจนาเนี่ยจะต้องมีการฉันน้ำมะม่วงอยู่เรื่อยๆเพื่อที่จะบรรเทาอาการโรคลมก็เลยตั้งใจอันดีค่ะว่าเดี๋ยวในวันไหนถ้าเรามีเราจะไปถวายละกันก็คือถ้ามีเมื่อไหร่เราก็จะถวายอยู่เรื่อยๆอันนี้ก็เป็นความตั้งใจดีของพระราชาค่ะหลังจากที่ภิกษุณีได้ฉันน้ำมะม่วงนะคะก็อาการดีขึ้นค่ะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงคุณธรรมของสามเณรราหุลที่มีต่อพระมารดานะคะว่าเป็นห่วงเป็นใยพระมารดาตลอดหลังจากนั้นเหตุการณ์ดำเนินไปค่ะจนกระทั่งเข้าสู่พรรษาที่เจ็ดสิบแปดนะคะอายุเจ็ดสิบแปดปีก็ถึงคราวที่พระนางภัททากัจจนาเถรีจะต้องเข้าพระนิพพานแล้ววันนั้นพระนางก็ตรวจดูแล้วก็พบว่า วันรุ่งขึ้นเหมือนเราหมดอายุไขแล้วก็ต้องทำตามธรรมเนียมค่ะในขณะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังชนพระชนชีพนะคะอันนี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติพระสาวกจะทราบกันเลยค่ะต้องมาทูลลานะคะถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังอยู่จะต้องมาทูลลาเพื่อแจ้งข่าวให้พระองค์ทราบว่าบัดนี้ข้าพระองค์ก็ถึงคราวที่จะต้องเข้าสู่พระนิพพานแล้วขอทูลลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพระนางก็มาค่ะก็มาทูลลาว่าเนี่ยตลอดระยะเวลาที่สร้างบารมีมาก็คือสร้างบารมีมาร่วมกับพระองค์ถ้าเกิดทำผิดพลาดประการใดขอให้พระองค์อโหสิกรรมให้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระนางขอกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็อโหสิกรรมซึ่งกันและกันเสร็จแล้วก็จะให้พระนางได้แสดงฤทธิ์ค่ะสังเกตว่าก่อนที่พระอรหันต์ทั้งหลายจะเข้าสู่พระนิพพานนะคะเมื่อมาทูลขอแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะมีการให้บุคคลท่านนั้นได้แสดงฤทธิ์ขึ้นมาว่าพระนางมีฤทธิ์อะไรบ้างเหมือนเป็นการแสดงความสามารถพิเศษครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเข้าพระนิพพานพระนางก็แสดงฤทธิ์ค่ะมีการปฏิหารกายใหญ่โตมีการแปลงร่างเป็นสิ่งต่างๆมากมายเลยเป็นพระอาทิตย์เป็นดวงจันทร์โอ้โหเยอะแยะต้องบอกว่าพระนางเป็นบุคคลหนึ่งที่เป็นเอตทัคคะด้วยนะคะพระนางภัททากัจจนาเถรีเป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องเป็นเอตทัคคะด้านมหาอภิญญาใหญ่นั่นคือเป็นผู้ที่ทรงอภิญญาพระพุทธองค์แต่งตั้งเลยว่าเป็นผู้ที่ทรงอภิญญาใหญ่ทรงอภิญญามีอะไรบ้างอภิญญาหกอ่ะเราก็ไปดูเลยอภิญญาหกมีอะไรบ้างข้อหนึ่งอิทธิวิธีคือการแสดงฤทธิ์แสดงว่าสามารถแสดงฤทธิ์ได้ไม่ธรรมดาเหมือนกันข้อสองมีหูทิพย์แต่อาจจะมีหูทิพย์ได้ไม่เท่ากับผู้ที่เป็นเอตทัคคะที่เลิศด้านนั้นข้อสามตาทิพย์ก็คือมีตาทิพย์ที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่อาจจะไม่เท่ากับพระอนุรุทธะก็ได้แต่ว่าก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันค่ะข้อสี่มีเจโตปริยญาณคือสามารถที่จะรู้ใจอ่านใจคนได้นะคะแล้วก็ข้อห้าระลึกชาติได้ข้อหกก็คือทำอาสวัคยญาณให้หมดไปได้ค่ะการระลึกชาติของพระนางผู้ที่มีอภิญญาใหญ่ พระนางสามารถนั่งสมาธิครั้งเดียว นั่งหลับตาครั้งเดียวค่ะ ระลึกชาติไปถึงหนึ่งอสงไขยแสนกัป นี่คือความยิ่งใหญ่ของพระนางนะคะ นั่งสมาธิครั้งเดียวอ่ะดูชาติตัวเองไปหนึ่งอสงไขยที่แล้วเกิดเป็นอะไรบ้าง หนึ่งอสงไขยแสนกัปเลย แต่จริงๆแล้วถ้านั่งไปเรื่อยๆนั่งหลายๆวันก็ระลึกได้มากขึ้น แต่นี่คือการนั่งครั้งเดียวค่ะ ซึ่งตรงนี้พระพุทธองค์ก็ยกย่องนะคะว่าพระนางไม่ธรรมดา บุคคลที่จะสามารถระลึกชาตินั่งสมาธิครั้งเดียวได้ถึงหนึ่งอสงไขยแสนกัป มีอีกสามท่านที่มีความสามารถเหมือนพระนางค่ะ นั่นคือพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ และพระภาคุละเถระ เราจำพระภาคุละได้นะคะ พระภาคุละก็คือบุคคลผู้เป็นเอตทัคคะด้านผู้ไม่มีโรค เพราะว่าพระภาคุละมักจะถวายยารักษาโรคแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในทุกๆชาติที่เกิดมาแล้ว จะปรารภเหตุในการถวายยารักษาโรคแด่ภิกษุสงฆ์อยู่ตลอด แล้วก็อธิษฐานจิตตลอดขอให้ไม่มีโรค เห็นไหมคะว่าการทำบุญทุกๆอย่างมีอานิสงส์เฉพาะเจาะจง เราทำทุกบุญ เราก็อธิษฐานเจาะไปในบุญนั้นๆด้วย เราจะได้อานิสงส์ครบถ้วนค่ะ หลังจากที่พระนางมาทูลขอปรินิพพานนะคะ พระพุทธองค์ให้แสดงฤทธิ์ พระนางก็แสดงฤทธิ์เสร็จแล้วก็ทูลลาค่ะ แล้วก็ไปปรินิพพานนะคะ ประวัติของพระนางภัททากัจจนาเถรี หรือพระนางพิมพา หรือพระนางยโสธราก็จบลงค่ะ แต่ว่าขอมาสรุปอีกนิดนึงนะคะ แสดงว่าการที่พระนางได้รับการยกย่องเช่นนี้ พระนางต้องตั้งจิตอธิษฐานมา เหมือนดั่งที่พระนางได้มาเป็นคู่บุญคู่บารมีกับพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าโคตมะ ก็เพราะว่าพระนางตั้งจิตอธิษฐานมาในชาติย้อนไปสี่อสงไขยแสนกัป ตอนพระโพธิสัตว์เป็นสุเมธดาบส อันนั้นคือตั้งจิตอธิษฐานมาเพื่อเป็นคู่ชีวิต จะมาร่วมสร้างบารมีช่วยทำบารมีของพระโพธิสัตว์ให้เต็มเปี่ยม แต่การที่จะเป็นเอตทัคคะ พระนางก็อธิษฐานมาเช่นกันค่ะ อธิษฐานมาตอนย้อนไปแสนกัปที่แล้วนะคะ เหมือนดั่งเช่นเอตทัคคะทุกๆพระองค์ของพระพุทธเจ้า ย้อนไปแสนกัปที่แล้ว ก็จะต้องตั้งจิตอธิษฐานมาในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปทุมุตตระทั้งสิ้นนะคะ พระนางก็เช่นกันค่ะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานมาเห็นภิกษุณีรูปหนึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้มีอภิญญาใหญ่ เห็นแล้วก็เลยรู้สึกชื่นชม พอชื่นชมเห็นต้นแบบแล้ว ก็เลยตั้งใจว่าเราอยากเป็นแบบนั้นบ้าง ก็สั่งสมบุญแล้วก็อธิษฐานจิตค่ะว่าขอเป็นเอตทัคคะแบบนี้ ก็เลยทำให้สมปรารถนานะคะ ภพชาติสุดท้ายของภิกษุณีภัททากัจจนาเถรี ก็ถือว่าสมปรารถนาในเรื่องของการสร้างบารมีมาจนกระทั่งบรรลุมรรคผลนิพพาน แล้ว แล้วก็ได้เป็นเอตทัคคะด้วยค่ะ วันนี้ก็จะเข้าสู่เรื่องราวของพระนางประชาบดีโคตมีแน่ๆค่ะ ผู้ซึ่งเป็นน้องสาวของพระนางสิริมหามายา เป็นพระมารดาเลี้ยงของเจ้าชายสิทธัตถะ พระนางก็เป็นบุคคลหนึ่งที่สำคัญในพระพุทธศาสนาเหมือนกัน เพราะว่าถ้าไม่มีพระนางภิกษุณีจะไม่มีเกิดขึ้นในพุทธศาสนาแน่นอน พระนางพิมพาจะไม่สามารถออกบวชได้ เพราะว่าไม่มีสำนักภิกษุณีตั้งขึ้นนะคะ เรื่องราวของพระนางเป็นอย่างไร พระนางประชาบดีโคตมีหรือเราจะเรียกว่าพระนางโคตมีนะคะ คาดหมายว่าในประวัติก็คือพระเจ้าสุโธทนะตอนนั้นน่าจะอภิเษกสมรสกับทั้งคู่ค่ะ ก็ทั้งพี่สาวและน้องสาวนะคะ แต่ว่าแต่งตั้งพี่สาวคือพระนางสิริมหามายาขึ้นเป็นอัครมเหสี ส่วนพระนางโคตมีก็ถือว่าเป็นมเหสีเหมือนกัน ถึงคราวที่ตั้งครรภ์ก็ตั้งครรภ์ในเวลาใกล้เคียงกัน พอพระนางสิริมหามายาประสูติพระโอรสเสร็จเจ็ดวัน ก็ได้สิ้นพระชนม์นะคะ ก็เลยทำให้พระมารดาเลี้ยงหรือพระนางโคตมีมาเลี้ยงพระโพธิสัตว์แทน ต้องมาเลี้ยงเจ้าชายสิทธัตถะ ทำให้ทราบว่าทำไมถึงสามารถเลี้ยงได้ เพราะว่าประสูติพระโอรสในเวลาใกล้เคียงกัน พระนางก็เลยมีน้ำนมที่จะเลี้ยงเจ้าชายสิทธัตถะได้ ก็คือพอพระนางสิริมหามายาสิ้นพระชนม์ปุ๊บ พระนางก็คลอดบุตรประมาณช่วงนั้นเลยค่ะ และหลังจากนั้นก็เลยยกเจ้าชายนันทะให้กับนางสนมช่วยเลี้ยงนะคะ โดยที่พระนางประชาบดีตั้งใจเลี้ยงพระโพธิสัตว์พระองค์เดียวเลย ก็คือน้ำนมของตนเองเนี่ยเพื่อพระโพธิสัตว์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราโดยเฉพาะ ส่วนลูกชายแท้ๆเจ้าชายนันทะก็ให้นางกำนันช่วยเลี้ยงไปนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรักที่พระนางประชาบดีมีต่อเจ้าชายสิทธัตถะค่ะ กาลเวลาผ่านไปดังที่เราทราบในประวัติของพระนางพิมพานะคะ เมื่อพรรษาที่ห้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มาโปรดพระราชบิดา พระเจ้าสุโธทนะที่กรุงกบิลพัสครั้งที่สอง พระบิดากำลังจะสวรรคต ตอนนั้นป่วยหนัก หลังจากพระบิดาสวรรคตแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จำวัดอยู่ที่วัดนิโครธารามค่ะ อยู่ช่วงหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ละค่ะ พระนางประชาบดีมีความตั้งใจอยากที่จะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าพระนางบอกว่าช่วงพรรษาสองที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาโปรดพระบิดา ตอนมาโปรดก็จะมีเจ้าชายนันทะก็คือพระโอรสของพระนางเอง ก็ได้ออกบวชไป เจ้าชายทั้งหกประกอบไปด้วย เจ้าชายอานนท์ เจ้าชายเทวทัต เจ้าชายภัคคู เจ้าชายกิมพิละ เจ้าชายอนุรุทธะ ก็ออกบวชไปแล้วก็มีอุบาลีที่เป็นช่างตัดผมก็ออกบวชตามด้วย แล้วในพรรษาสองก็ยังมีเหล่า พระสงฆ์นิกรเหล่าลูกของข้าราชการทั้งหลายออกบวชตามเยอะเช่นกัน พระนางก็คิดขึ้นมาว่าพระนางยังไม่ได้ทำอะไรเพื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย ก็เลยอยากที่จะเย็บจีวรด้วยมือของตนเองค่ะ พระนางเย็บเองทุกอย่างตั้งแต่ทำได้เองนะคะ มาเย็บเป็นผ้าเอง ย้อมเอง ก็คือตั้งใจทำด้วยความประณีต มากๆ และทำทุกขั้นตอน พอทำเสร็จแล้วได้จีวรมาสองผืน ก็มีความตั้งใจว่าอยากจะไปถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นำจีวรไปเลยค่ะ ไปสู่ศูนย์กลางพิธีนะคะ ตอนนั้นพระพุทธองค์ก็อยู่กับพระสาวกค่ะ พระนางก็น้อมจีวรไปถวาย แต่พระพุทธองค์ไม่รับนะคะ พระนางน้อมถวายถึงสามรอบ พยายามจะบอกกับพระพุทธองค์ว่าจีวรนี้พระนางได้ทำด้วยตนเอง ทำเองหมดเลยอ่ะ ทุกขั้นตอนอยากถวายแด่พระพุทธองค์ พระพุทธองค์ก็ไม่รับค่ะ สามครั้ง พระนางเสียใจ ถ้าปัจจุบันก็คือใบหน้าเริ่มถอดสี น้ำตาเริ่มจะไหลแล้ว พระอานนท์ต้องบอกว่าพระอานนท์เป็นพระภิกษุผู้มีจิตใจอบอ้อมอารี และก็เห็นอกเห็นใจคนค่ะ นี่เป็นคุณลักษณะหนึ่งของพระอานนท์นะคะ พระอานนท์เข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าค่ะว่าทำไมพระองค์ถึงไม่รับ แล้วก็พยายามบอกว่าพระนางอ่ะตั้งใจมากเลยนะ พระองค์รับเธอ พระพุทธองค์ก็เลยตรัสเรื่องการทำบุญสังฆทานขึ้นมาค่ะ เพื่อเป็นความรู้ให้กับญาติโยมในตอนนั้นด้วยนะคะ พระองค์ตรัสเรื่องการทำบุญสังฆทานว่าการถวายทานที่จะได้บุญมาก ก็คือถ้าถวายเฉพาะเจาะจงกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังถือว่าเจาะจง การที่เราเจอพระปัจเจกพุทธเจ้าและได้ถวายทานก็ยังถือว่าเฉพาะเจาะจง หรือว่าเราเจอภิกษุรูปไหนแล้วตั้งใจเพื่อภิกษุรูปนั้น อันนี้ก็เรียกว่าเฉพาะเจาะจงหรือปาติบุคลิกทาน พระองค์เลยบอกว่าการถวายทานที่ได้อานิสงส์ที่เลิศก็คือต้องถวายเป็นสังฆทาน พระองค์ปรารถนาจะให้พระนางได้บุญใหญ่ตรงนี้ค่ะ ก็เลยอยากให้พระนางถวายเป็นของกลางให้กับสงฆ์นะคะ สุดท้ายค่ะ พระนางก็เข้าใจค่ะ พระนางก็เลยน้อมผ้าสองผืนนี้นะคะ ถวายแด่พระอัครสาวกก่อนอ่ะก็ไล่ไปพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ จริงๆก็คือ พระภิกษุทั้งหลายต่างก็มีความเกรงใจค่ะ ก็เลยไม่มีภิกษุรูปใดรับผ้าจีวรสองผืนนี้เลยนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไปเรื่อยๆเลย ก็ไม่มีใครกล้ารับ ทั้งๆที่พระนางก็เตรียมใจไว้แล้วว่าเป็นสังฆทานก็ได้ แต่ก็คืออยากให้มีพระภิกษุรับหน่อย ก็ยังไม่มีใครค่ะ จนกระทั่งถึงภิกษุรูปสุดท้าย ภิกษุรูปสุดท้ายมีชื่อว่าพระอชิตะ ภิกษุรูปนี้มองไปค่ะ มองไปข้างๆ ข้างซ้ายมือของตนเองพบว่าไม่มีภิกษุรูปอื่นแล้ว เราคือภิกษุรูปสุดท้ายในมหาสมาคมนี้ เพราะว่าเราเป็นภิกษุบวชใหม่ ดังนั้นพระอชิตะก็เลยรับผ้านะคะ เมื่อพระอชิตะรับมา พระนางก็ก็เข้าใจค่ะว่านี่คือสังฆทาน แต่ว่าก็รู้สึกเสียใจนิดนึงว่าเราต้องถวายถึงภิกษุรูปสุดท้ายเลยเนี่ยกว่าจะยอมรับผ้า แต่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทำให้พระนางปลื้มขึ้นมานะคะ เพราะว่าพระพุทธองค์ทราบค่ะว่าพระนางยังมีความปิติไม่เต็มที่นะคะ พระองค์จึงตรัสสั่งพระอานนท์ให้ไปเอาบาตรมา ไปเอาบาตรของพระองค์มาค่ะ พระอานนท์ก็ไปเอาบาตรมาให้นะคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านำบาตรของพระองค์ขึ้นมา แล้วก็อธิษฐานจิตให้บาตรหายไป หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็นิ่งค่ะ พระสาวกทั้งหลายก็ทราบแล้วว่า พระพุทธองค์ต้องการให้พระสาวกไปหาบาตร ก็เลยเริ่มจากพระสาวกเบื้องขวาก่อนนะคะ ก็คือพระสารีบุตร พระสารีบุตรก็อาสาเลย ไปหาบาตรค่ะ ก็พยายามไปตามหาที่ต่างๆ นานมากก็หาไม่เจอนะคะ สุดท้ายก็กลับมา ต่อไปก็เป็นพระโมคคัลลานะ ขนาดพระโมคคัลลานะผู้มีฤทธิ์มาก ก็ไปตามหาบาตรเหมือนที่เราเคยได้ยินเรื่องราวหนึ่ง ตอนที่พระโมคคัลลานะไปตามบาตรของพระพุทธองค์เนี่ย ได้มีการหลงไปจักรวาลอื่น พระโมคคัลลานะไปตามหาไกลมาก ตอนไปไกลๆก็คือออกนอกจักรวาลไปแล้วค่ะ พระพุทธองค์ตรัสเตือนแล้วนะคะว่าโมคคัลลานะ ถ้าเธอเหาะไปไกลอ่ะ แล้วเธอเริ่มเห็นว่าชมพูทวีปเป็นเหมือนเมล็ดถั่วเขียว จงรีบกลับมานะ ไม่งั้นจะหลงจักรวาล พระโมคคัลลานะก็รับคำค่ะ ก็คือไปไกลมากเพื่อตามหาบาตร สุดท้ายหันกลับมาเห็นเป็นเมล็ดถั่วเขียวจริงๆ แต่ว่าตอนนั้นความรู้สึกคือ อ้าว มีเมล็ดถั่วเขียวเต็มไปหมดเลย คือมาไกลจนกระทั่งเริ่มงงว่าจักรวาลของเราจักรวาลไหนนะคะ สุดท้ายก็ไปเจอจักรวาลหนึ่ง มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรากฏอยู่ ก็ไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นนะคะ จักรวาลนั้นพระพุทธเจ้ามีร่างกายที่สูงใหญ่มาก ในหนังสือเขาบอกว่าพระโมคคัลลานะกายของท่านนะคะ อยู่บนฝ่ามือ อ่า อยู่บนฝ่ามือเลย ก็คือกายเราเล็กมากเลย ก็ได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากพระพุทธเจ้าจักรวาลนั้นจนกระทั่งกลับมาจักรวาลนี้ถูกต้อง ก็คือสุดท้ายหาบาตรไม่เจอค่ะ พระภิกษุหลายๆรูปก็อาสา อาสาไปเรื่อยๆ ไม่มีใครหาบาตรเจอ จนกระทั่งถึงคิวของอาชิตะภิกษุ ทีนี้อาชิตะภิกษุก็เราเพิ่งบวชมาวันนี้วันแรก วันแรกของการบวชเราเป็นภิกษุบวชใหม่เลย ทำยังไงดี คือยังไม่ได้บรรลุธรรมอะไร ยังไม่มีคุณวิเศษอะไรจะเหาะอะไรก็ไม่ได้ แล้วจะหาบาตรได้ยังไง สุดท้าย อาชิตะภิกษุมีความปรารถนาหนึ่งในใจค่ะ ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานนะคะว่าด้วยความตั้งใจของเราที่มีความปรารถนาที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตกาล เป็นความตั้งใจที่ยิ่งใหญ่ ตั้งใจจะเป็นพุทธเจ้าก็ขอให้บุญนี้ทำให้บาตรของพระพุทธเจ้ากลับมาสู่มือของเรา สักพักนะคะ บาตรก็ปิ้งมาสู่ในมือเลย ทุกคนก็ตื่นเต้นค่ะว่าอัศจรรย์จังเลยเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมะก็เลยพยากรณ์นะคะว่าพระอชิตภิกษุองค์นี้จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตกาล มีพระนามว่าพระศรีอริยเมตไตร แต่ นี่ไม่ใช่การพยากรณ์ครั้งแรกที่อนาคตพระศรีอริยเมตไตรได้รับจากพระพุทธเจ้านะคะ พระศรีอริยเมตไตรได้รับการพยากรณ์ครั้งแรกไม่ใช่ยุคของพระพุทธเจ้าโคตมะ แต่ว่าหลังจากที่ได้รับพุทธพยากรณ์ครั้งแรกแล้ว การสร้างบารมีไปเรื่อยๆ เมื่อเจอพระพุทธเจ้าต่อๆไปในอนาคตก็จะได้รับการพยากรณ์อีกเพื่อเป็นการตอกย้ำค่ะ เป็นการตอกย้ำว่าจะได้เป็นนะ จะได้เป็นแน่นอน เมื่อครั้งใดพบเจอพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็จะต้องพยากรณ์นะคะ ก็ดังเช่น พระพุทธเจ้าโคตมะก็พยากรณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะว่านี่คืออนาคตหน่อเนื้อพุทธางกูล ผู้ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้แหละ ในยุคข้างหน้านะคะ ก็พยากรณ์ไป ยังความปราบปลื้มใจให้กับพระนางโคตมีมากๆ ที่ได้ยินว่าโอ้ นี่เราได้ถวายผ้าก็ถือว่าเป็นสังฆทานก็เป็นบุญใหญ่แล้ว และผู้ที่เป็นผู้รับสังฆทานของเราก็คืออนาคตพระพุทธเจ้าด้วย พระนางก็เลยปลื้มปิติขึ้นมาค่ะ มีเกร็ดนิดนึงนะคะ แสดงว่าอชิตภิกษุจะต้องไม่บรรลุธรรมในภพชาตินี้ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ ถูกต้อง เพราะว่าความปรารถนานั้นคือจะเป็นพระพุทธเจ้า ดังนั้นภพชาตินี้ที่อชิตภิกษุได้มาสร้างบารมี ก็จะไม่สามารถเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ แต่ว่าการปฏิบัติเพื่อจะได้ฌานสมาบัติก็ทำให้เกิดขึ้นได้ค่ะ แต่บรรลุธรรมไม่ได้ เพราะว่ามีเป้าหมายที่สูงกว่านั้นนะคะ หลังจากนั้นก่อนที่พระพุทธองค์จะออกจากกรุงกบิลพัสแสดงว่าพระพุทธองค์ก็อยู่กรุงกบิลพัสนานอยู่เหมือนกันนะคะ ก่อนที่พระองค์จะไปจากกรุงกบิลพัสพระนางเข้ามาหาพระพุทธองค์ค่ะ เพื่อที่จะขอบวชเป็นภิกษุณีนะคะ พระพุทธองค์ไม่ให้ไม่อนุญาตค่ะ พระนางขอถึงสามครั้งด้วยกัน พระองค์ก็ไม่อนุญาตนะคะ ก็คือไม่อนุญาตทั้งสามครั้งเลย พระนางก็เสียใจมาก หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็ออกจากกรุงกบิลพัสเพื่อที่จะไปโปรดที่แคว้นวัชชีต่อค่ะ พระนางก็ยังคงมีความตั้งใจอยากบวชอยู่ ก็เลยตัดสินใจค่ะ โกนผมโกนศีรษะเลย แล้วก็เปลี่ยนชุดก็คือย้อมเป็นชุดนักบวชมาเลย แล้วก็เดินเท้าเปล่านะคะ ก็มีผู้หญิงตามมาด้วยอีกห้าร้อยนางด้วยกันค่ะ ที่มีความตั้งใจอยากบวชเหมือนกันนะคะ เหตุที่พระนางอยากบวชก็เพราะว่าอ้าวพระสวามีก็สวรรคตแล้ว ตอนนี้กษัตริย์พระองค์ใหม่ก็ขึ้นแล้ว แล้วเราจะอยู่ไปมันก็เหมือนไม่มีเป้าหมายอะค่ะ ก็เลยคิดว่าเราควรที่จะแสวงหาทางพ้นทุกข์ดีกว่า ตรงนี้นะคือการตัดสินใจนะคะ พระนางตามไปเลยค่ะ ตามไปที่แคว้นวัชชีนะคะ ตรงนั้นเขาจะเรียกว่ากูตคารศาลา ป่ามหาวันแคว้นวัชชีค่ะ พอพระนางได้ไปถึงยังไม่ได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะคะ ไปยืนร้องไห้หน้าประตูก่อน ไปยืนร้องไห้ จนพระอานนท์มาเห็น พระอานนท์ก็ถามค่ะว่าพระนางเกิดอะไรขึ้น พระนางก็เลยเล่าให้ฟังว่าก็อยากจะบวชแต่ว่าพระพุทธองค์ไม่ให้บวชตั้งแต่ตอนอยู่กรุงกบิลพัสแล้วตอนอยู่ที่วัดนิโครธารามแล้ว ตอนนี้เดินทางมาหาที่นี่ พระอานนท์ได้ฟังบอกว่าเดี๋ยวใจเย็นๆนะใจเย็นๆก็เดี๋ยวจะลองเข้าไปเจรจาให้อะค่ะ หลังจากนั้นพระอานนท์ก็ไปทูลขอกับพระพุทธเจ้านะคะ เห็นไหมคะว่าพระอานนท์ถือว่าเป็นพระภิกษุผู้มีใจอบอ้อมอารีมาก นี่คือคุณธรรมของพระอานนท์ค่ะ พระอานนท์เป็นบุคคลที่มักจะเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ แล้วก็จะมีเมตตาในการช่วยเหลือคนอื่น ทำให้ถ้าเราไปฟังเรื่องราวพระอานนท์พุทธอนุชาแบบละเอียด ก็จะทราบเลยว่าด้วยความมีจิตเมตตาของพระอานนท์เนี่ยทำให้มีสาวๆมาชอบพระอานนท์เยอะ แต่สุดท้ายแล้วสาวๆทั้งหลายก็จะต้องทำใจนะคะ เพราะว่ายังไงพระอานนท์ท่านก็เป็นพระโสดาบันแล้ว ท่านก็ไม่สนอยู่แล้ว สาวๆเหล่านั้นก็จะต้องทำใจแล้วก็สุดท้ายก็มาบวชแล้วก็บรรลุธรรมกันได้ก็หลายคนเหมือนกันนะคะ มาต่อค่ะ พระอานนท์ไปทูลขอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะว่า เหตุใดพระองค์ถึงไม่ให้พระนางประชาบดีบวชทั้งๆที่พระนางมีพระคุณต่อพระองค์มากเลยอ่ะพระอานนท์ก็พยายามเหมือนบรรยายนะคะว่าเนี่ยตอนพระองค์เกิดมาหลังจากที่พระมารดาได้สิ้นพระชนม์แล้วถ้าไม่ได้พระนางประชาบดีเลี้ยงดูให้น้ำนมอ่ะพระองค์จะอยู่อย่างไร พระองค์ก็บอกว่าข้อนั้นน่ะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทราบดีถึงความมีคุณของพระนางประชาบดี แต่ว่าอานนท์รู้ไหมว่าถ้าสตรีมาบวชในพระพุทธศาสนา พระสัทธรรมจะไม่สามารถอยู่ได้ พระสัทธรรมจะอยู่ได้เพียงแค่กึ่งหนึ่งเท่านั้น เช่นพระพุทธศาสนาจริงๆต้องอยู่ได้ ห้าพัน ปี ถ้าสตรีมาบวชพระพุทธศาสนาจะอยู่ได้เพียงแค่ สองพันห้าร้อย ปี อันนี้พระพุทธองค์เปรียบเทียบต่อค่ะว่าเปรียบดั่งเพลี้ย เพลี้ยที่ลงไปในนานะคะ ฉันใดการเวลาผ่านไปนานั้นก็จะเต็มไปด้วยเพลี้ย ก็จะทำให้นาเสียหายได้ เปรียบเทียบกับนาที่อุดมสมบูรณ์ไม่มีเพลี้ย เมื่อไม่มีเพลี้ยนาก็จะอุดมสมบูรณ์ไปได้นาน ทำไมพระพุทธองค์ถึงพูดแบบนี้ เราก็ต้องพูดกันตามความจริงนะคะว่า เราก็รู้ลักษณะกันดีว่าผู้หญิงมีความจุกจิกจู้จี้เยอะกว่าผู้ชาย เวลาสมาคมไหนที่มีแต่ผู้ชายล้วนๆ เวลาคุยอะไรกันมันจะง่ายกว่า แต่เวลามีผู้หญิงความจู้จี้จุกจิกอะไรบางสิ่งบางอย่างค่ะมันมีเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไอ้ตรงเล็กๆน้อยๆนี่แหละ มันก็จะทำให้การดำรงอยู่ซึ่งพระสัทธรรมอ่ะไม่ได้นาน แต่ทีนี้สุดท้ายพระอานนท์ก็พูดขึ้นมาค่ะว่าจริงๆแล้วสตรีสามารถจะบรรลุธรรมได้หรือไม่พระเจ้าค่ะ สตรีสามารถจะเป็นพระอรหันต์ได้ไหม ซึ่งจริงๆพระนางประชาบดีได้ฟังธรรมและบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้วนะคะ เราต้องทราบตรงนี้ก่อน ตั้งแต่ตอนเป็นฆราวาสแล้ว ก็คือเป็นพระโสดาบันอยู่ แต่ยังไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์ค่ะ พอพระอานนท์พูดแบบนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสตอบค่ะว่าสตรีสามารถบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ สตรีสามารถทำได้ ดังนั้นพระอานนท์ก็เลยบอกว่า ถ้าเช่นนั้นขอพระองค์โปรดให้สตรีได้บวชเถิด ซึ่งจริงๆพระพุทธเจ้าก็บอกแล้วนะคะ ว่าการที่มีสตรีมาบวชน่ะ ณยุคนั้น ณยุคนั้นอาจจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าสตรีจะยังคงอยู่ไปเรื่อยๆ ก็จะมีปัญหาได้ นี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์หมายเอาแบบนั้นค่ะ พอพระอานนท์พูดมาแบบนี้ พระพุทธองค์ก็เลยบอกว่าสตรีบรรลุธรรมได้ ดังนั้นพระอานนท์ก็งั้นก็น่าจะบวชได้นะพระเจ้าค่ะ ต้องบอกว่าด้วยความดีของพระอานนท์ค่ะ ที่อยากที่จะช่วยเหลือพระนางประชาบดีจนถึงที่สุดนะคะ สุดท้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสบอกค่ะว่า งั้นถ้าสตรีอยากบวชจะต้องรับครุธรรมแปดประการให้ได้ ครุธรรมแปดประการก็เหมือนเป็นกฎเหล็กแปดข้อที่ผู้หญิงในยุคนั้นนะคะ สองพันห้าร้อย กว่าปีจะต้องทำให้ได้ ถ้าทำแล้วก็จะสามารถบวชเป็นภิกษุณีได้ พระพุทธองค์ก็เลยบอกไว้ ซึ่งจริงๆ พระพุทธองค์ก็ทราบแล้วค่ะว่ายังไงก็ต้องมีภิกษุณีนะคะ แต่ว่าก็ต้องให้พระอานนท์ทูลขอด้วย เพื่อที่ว่าพระพุทธองค์จะได้บอกมาว่าต้องมีกฎแปดข้อนี้ถึงจะได้บวช ก็เพื่อที่จะบัญญัติกฎแปดข้อนี้มาแล้วค่ะ การที่มีกฎแปดข้อนี้ก็จะทำให้สุดท้ายแล้วพระสัทธรรมสามารถที่จะอยู่ยืนยาวได้นะคะ ซึ่งครุธรรมแปดประการมีอะไรบ้าง เราต้องมาฟังกันครั้งหน้าแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้ว เอาเป็นว่ามาต่อเรื่องราวครุธรรมแปดประการที่พระนางประชาบดีโคตมีจะต้องน้อมรับค่ะ แล้วก็ภิกษุณีทุกรูปก็จะต้องน้อมรับนะคะ